แต่งงานกับฝรั่งวัยเกษียณที่มีฐานะ พอเขาจากไป แทบไม่ได้อะไร อ๋อเนี่ยเรื่องนี้พี่จะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของสาวไทยที่มาอยู่กับฝรั่งที่แต่งงานกับฝรั่งวัยเกษียณที่เขามีฐานะ มีเงิน มีบ้าน เนี่ยหลังจากที่แต่งงานกันฝรั่งคนนี้เป็นวัยเกษียณใช่ไหม ก็อยู่ในช่วงใกล้จะ70แล้วเขาอยู่กันมาได้ประมาณ 5 ปีหรือ 6 ปีเนี่ยประมาณเนี้ย ก็ฝรั่งคนนี้เกิดอาการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งโรคนี้ไม่สามารถจะอยู่ที่บ้านได้ เพราะว่าแต่ละอาการมันไม่เหมือนกันนะทุกคน คราวนี้อาการที่เขาเป็นเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา หรือทางโรงพยาบาลที่มันหน่วยงานของรัฐที่ว่าเขาจะต้องไปอาศัยอยู่ที่นั่นเพราะมีแพทย์มีพยาบาลเพื่อดูแลตลอดเวลา ประมาณนั้น อันนี้เขาอายุเขาก็ถือถ้าถามว่าอายุเยอะไหมอยู่ในวัยเกษียณ แล้วเกิดโรคนี้ขึ้นมา ถามว่าอายุเยอะไหมมันไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะจริง ๆ แล้วคนที่จะเป็นโรคนี้ถ้าอายุ 80 ขึ้นแล้วเป็นโรคนี้มันก็โอเค อันนี้ของเขาเนี่ยเพิ่งจะมาประมาณ 70 หน่อยๆแล้วเขาเป็น ก็เป็นความโชคร้ายของน้องเขา คราวนี้การไปอยู่ที่บ้านพักคนชราในต่างประเทศ อันนี้น้องเขาไม่ได้บอกนะคะว่าประเทศไหน แต่ให้พี่เดาว่าประเทศเยอรมัน เพราะพี่ถามเขาแล้วแต่เขาบอกว่าพี่หนูไม่ขอบอกว่าประเทศไหน แต่หนูอยากจะให้เล่าให้เป็นอุทาหรณ์เฉยๆโอเค คือมันเป็นอย่างนี้ เมื่อฝรั่งไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา เงินเกษียณที่ฝรั่งมีมันไม่พอ เพราะบ้านพักคนชราที่ต่างประเทศเนี่ยมันเยอะมาก มันแพงมากครั้งบริษัทประกันเขาก็จะจ่ายให้ตามเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ว่าพี่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจ่ายให้ครึ่งหนึ่งหรืออย่างไร แต่สรุปแล้วก็คือว่าทั้งค่าใช้จ่ายค่าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่พอ คราวนี้เขาก็ต้องขายบ้านนะทุกคนต้องขายบ้านขายอะไรทั้งหมดสมบัติที่มี เพื่อไปรักษาผู้ชายคนนี้ เพื่อไปรักษาฝรั่งวัยเกษียณคนนี้ คราวนี้ฝรั่งคนเกษียณคนนี้เขาไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์แค่ปีหรือ2ปีแล้วจากไป เขาเป็น10 ปี ฉะนั้นถึงคราวที่เขาจากไป ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็ต้องขาย คือมันขายทอดตลาดเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายของรัฐบาลเขาไปหมดแล้ว มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว สิ่งที่มีเหลือก็คือน้องเขาเนี่ยได้แต่เงินเกษียณต่อจากสามีเท่านั้นเอง ก็เรื่องนี้เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าน้องเขาอยากจะบอกให้ทุกๆคนฟังว่าแต่งงานกับฝรั่งวัยเกษียณที่มีฐานะมั่นคง มีบ้านมีช่อง มีเงินในธนาคารเยอะแยะ ถ้าคุณโชคดี ถ้าโชคดีนะ โชคดีในความโชคร้ายหมายถึงว่าถ้าผัวจากไปเจ็บป่วยหรือจากไปกระทันหัน คุณไม่ได้ผัวไม่ได้เข้าไปอยู่ในหน่วยงานรัฐบ้านพักคนชราหรืออะไรเงี้ย ก็ จะไม่เสียทรัพย์สินตรงนี้ไป แต่ถ้าเกิดว่าสามีป่วยถึงขั้นไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วก็คือจำใครไม่ได้แล้ว ต้องอยู่ในนั้นเป็น10 ปีเนี่ย ไม่ว่าจะมีอะไรมันก็หมด ภรรยาถ้าทำงานเสียภาษี ภรรยาก็ต้องช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านพักคนชราอันนี้ด้วย ฉะนั้นน้องเขาเลยมาเล่าให้ฟังว่าสรุปแล้วผัวเขาจากไปเนี่ย ที่ว่ามีบ้านมีใครๆใครๆคุยใครๆบอกว่าโอ๊ยเธอโชคดีจังเลยเธอได้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้มีบ้านมีเงินมีฐานะ พอก่อนที่เขาจะจากไปเขาป่วยเป็น10 ปี พอเขาจากไปจริงๆมันไม่เหลืออะไรเลยมันเหลือแค่เงินเกษียณ กับหนี้สิน เงินเกษียณ ที่เราจะได้ต่อจากเขาหมายถึงเงินแม่ม่ายนะเท่านั้นเองแล้วก็หนี้สิน ก็น้องเขาบอกว่า เราต้องไปเซ็นว่าเราไม่รับหนี้สิน ของเขาเพราะว่ามันหนี้สินมันมากกว่าสิ่งที่เขามี เพราะว่าเขาก็ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลถามว่าประกันมีไหมมีค่ะแต่ค่าบ้านพักคนชราเนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่ในประกันประกันจะจ่ายให้แต่ไม่ได้ทั้งหมด แต่นี้การเกิดอาการอัลไซเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถเดาได้ว่าเขาจะเป็นปีหรือ2 ปีหรือ3 ปีอย่างน้องคนเนี้ย สามีเขาเป็น10 ปี เป็น10 ปี คือน้องเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้คือเป็นแล้วมันก็เป็นเลยมันไม่สามารถที่เป็นแล้วรักษาหายแล้วกลับมาอยู่บ้านได้กลับมาอยู่บ้านไม่ได้ค่ะ เป็นแล้วก็เป็นไปเลยเพราะว่า มันเป็นอาการทางสมอง ก็ต้องอยู่บ้านพักคนชรา แล้วแต่ละเดือนเนี่ยค่าบ้านพักคนชรา มันแพงมาก เงินเกษียณที่มีเขาก็หักไปหมด ส่วนเงิน ส่วนบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะบังคับเราเขาก็จะแบบขายทอดตลาดอะเพราะต้องเอาเงินมา จ่ายหนี้สินตรงนี้ฉะนั้นน้องเขาบอกเขาไม่เหลืออะไรเลยในช่วงที่ผัวเขา ในช่วงที่สามี ป่วยอยู่ที่ บ้านพักคนชรา ช่วงหลังน้องเขาต้อง ทำงาน ที่แรกเขาทำงานเสียภาษี ตอนหลังก็ไม่ได้ทำงานเสียภาษีเขาต้องไปขอเงินหลวงเพื่อประทังชีวิตทำงานมินิจ็อบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแล้วก็ไปเยี่ยมไปดูแลผัวโดยที่ผัวก็ไม่รู้ว่าเธอคือใคร จำไม่ได้ น้องก็เลยบอกว่าพี่ อยากจะเตือนสาวๆที่แต่งงานมากับฝรั่งวัยเกษียณที่ไม่ได้มีความรัก ที่คิดเพียงแต่ว่าอุ๊ยเดี๋ยวเขาตายเราจะได้สมบัติเดี๋ยว อยู่กับฝรั่งวัยนี้มีฐานะเพียบพร้อมครบทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าคุณโชคร้ายจะเจอแบบที่หนูเจอนี่แหละพี่ฉะนั้นหนูอยากจะเตือนน้องๆทั้งหลายว่า ดูให้ดี อย่าเป็นแบบที่หนูเป็นสำหรับหนู ถามว่าหนูเสียใจไหมที่ว่าหนูแฟนมีสมบัติแล้วไม่ได้อะไรเลยหนูไม่ได้เสียใจค่ะพี่หนู ดูแลสามีอย่างดีและหนูก็รักเขาแต่หนูก็ไม่ได้คิดว่า มันจะเป็นถึงขนาดนี้เพราะว่าถ้าบ้านเราก็ถ้าไม่มีเงินก็เอามาดูแลเองที่บ้านแต่ที่นี่หน่วยงานรัฐเขาไม่ปล่อยให้เราเอามาดูแลเองที่บ้าน ถ้าเขาประเมินการแล้วว่าเราไม่สามารถดูแลได้เขาจะเอาไปทันที ในเมื่อเขาไปทันทีผู้ชายมีทรัพย์สมบัติก็จะต้องถูก ถ่ายเทไปเพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปดูแลเขาไปรักษาเขาจนกว่าเขาจะจากไปฉะนั้น การที่ว่ามีแฟนฝรั่งวัยเกษียณที่มีฐานะไม่ใช่สิ่งการันตีชีวิตว่าต่อไปอนาคตคุณจะโชคดีต่อไปอนาคตคุณจะมีความสุขต่อไปอนาคตถ้าเขาจากไปคุณจะไม่ลำบากไม่ใช่สิ่งการันตีเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะจบลงที่โรคที่เขาเป็น อยู่ที่ว่าตัวเขาจะจากไปแบบไหนถ้าเขาจากไป กระทันหัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมที่เขาเคยบอกกับเราไว้ถ้าฉันเป็นอะไรไปจะเป็นอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นของเธออันนี้เป็นของเธอแต่ถ้าเกิดว่าเขาเจ็บป่วย การเจ็บป่วยนี่มันก็ต้องมีการรักษาดูแลอันนู้นอันนี้คือก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโรคอะไรสักอย่างหรือเป็นโรคชราหรือโรคอัลไซเมอร์ต้องไปอยู่ที่หน่วยงานรัฐ อันนี้คือ ทุกอย่างหมด ไม่เหลือเหมือนที่น้องคนนี้เขาเป็นเขาแค่อยากเล่าเรื่องของเขาให้กับน้องๆรุ่นหลังๆที่อยู่ประเทศไทยไปเจอฝรั่งวัยเกษียณดีอกดีใจเขามีฐานะเขามีเงินให้อย่างนั้นอย่างนี้แต่งงานกับเขาดีกว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไรแต่ ฟังไว้ถ้าเกิดขึ้น เราจะทำยังไงต่อต้องคิดด้วยนะคะก็สำหรับพี่นะคะพี่ก็เสียใจกับหนูด้วยแต่ว่าพี่จะบอกให้ว่า ต่างประเทศมันไม่เหมือนบ้านเราอะหนูบ้านเราอะสมมุติว่าเรา ไม่มีเงิน <coughs> เราก็เอามาดูแลเองที่บ้านได้แต่ถึงจะมันทุกข์ทรมานอะไรยังไงว่าเขาลืมหมดจำอะไรไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย เราก็ดูแลได้ต้องดูแลได้ถ้าเราไม่มีเงินแต่ที่เนี่ยมีเงินไม่มีเงินต้อง ให้หน่วยงานเขาดูตาม ที่เขาพิจารณาว่า หน่วยงานจะต้องดูแลหรือเราสามารถดูแลได้เขาประเมินการว่าถ้าเราดูแลไม่ได้เขาก็ไม่ให้เราดูแลฉะนั้นสิ่งที่เขามีเนี่ยมันก็ละลายหายไปมันเป็นเรื่องปกติของประเทศนี้เลย เพราะหน่วยงานรัฐของเขาหรือว่าสวัสดิการของเขาเนี่ยสามารถดูแลเขาได้แต่ไม่ทั้งหมด ประกันจ่ายช่วยจ่ายไหมค่าบ้านพักคนชราช่วยแต่ไม่ทั้งหมด แล้วค่าบ้านพักคนชราเนี่ยบอกให้รู้เลยว่าต่างประเทศเนี่ยแพงมากๆ มันไม่ใช่สุขสบายหรืออะไรอย่างงี้ แต่เขามีหมอมีพยาบาลครบ การดูแลเขาก็ดูแลดีในระดับหนึ่ง มันก็มีระดับพอใช้ปานกลางแล้วก็ระดับอย่างดีที่สุด มันก็มีหลายระดับอะ แต่อย่างน้องคนเนี้ยเขาโชคร้ายตรงที่ว่า เขาไม่ได้เล่าให้ฟังนะว่าอยู่ในระดับไหน อาจจะอยู่ในระดับดี เพราะว่าสมบัติเขาก็ 10 ปีที่ผัวเขาไปอยู่ตรงนั้นเขาบอกไม่เหลือเลย เขาก็แชร์เรื่องเขามาเท่านี้ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเนาะ ก็ฟังไว้ ฟังไว้ ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะทุกคน ถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นกับเราไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะได้รู้ไว้ว่า เออ หรือเราไปรักกับคนที่ฝรั่งวัยเกษียณ เราจะได้ เออ ถ้าเกิดอย่างงี้ขึ้นเราจะทำยังไง เตรียมการไว้ ก็ดีค่ะ แต่สำหรับเรื่องของน้องเขาเนี่ย พี่ก็เสียใจด้วยนะ ก็ถ้าถามพี่นะ พี่ก็กำลังเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เกี่ยวเหมือนกับที่น้องเป็น แต่ว่าแฟนพี่ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย แต่ถามว่าเกิดอาการอัลไซเมอร์ไหม ใช่ เขาเกิดอาการอัลไซเมอร์ ตอนนี้พี่เผชิญเหตุการณ์นี้อยู่ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นไปอยู่บ้านพักคนชรา ซึ่งวันหนึ่งวันใดถ้าหมอประเมินว่าเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรืออยู่กับพี่ได้ หรือเป็นอันตรายกับพี่หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็คงจะเอาไปไว้ที่บ้านพักคนชราตามที่หมอเขาตัดสินใจ หมอเขาดูอาการดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ว่าไม่ด่าไม่ว่ากันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณน้องมากๆ ที่เอาเรื่องมาแชร์ เป็นอุทาหรณ์กับสาวไทยที่ยังไม่ได้ พบรักยังไม่ได้แต่งงานกับฝรั่ง ก็ฝรั่งวัยเกษียณบางทีอะบางทีดีบางทีไม่ดี บางคน ถ้าฟังเรื่องนี้แล้วบางคนก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะคืออะไร มันจะเป็นโชคดีหรือโชคร้าย โชคดีในตอนต้นและอาจจะเป็นโชคร้ายในตอนหลังก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ